เย็นวันนี้คิดเมนูอะไรไม่ออกปิดจบกันที่ส้มตำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เตรียมมื้อเย็นรอพ่อบ้านเลิกงาน ปรึกษากันกว่าจะได้คำตอบก็ประมาณ6 โมงเริ่มมืดแล้วล่ะค่ะ ว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีสรุปสุดท้ายแล้วพี่เมียบอกว่าส้มตำก็ได้แม่ง่ายๆ พอดีเมื่อเช้าแม่ออกไปตลาดค่ะ แล้วก็ซื้อไส้กรอกอีสานมาไว้ติดตู้เย็น1ถุง เย็นวันนี้ก็เลยจะได้เป็นส้มตำแล้วก็ไส้กรอกอีสานย่างเท่านั้นเลยค่ะ แม่ก็เข้าครัวจัดการสับมะละกอไว้เรียบร้อยล้างผักแล้วก็จัดผักใส่จาน แม่เข้าครัวมาได้ไม่นานค่ะ พี่เมียก็ตามลงมาถามว่าแม่มีอะไรให้ช่วยไหมแม่กับพี่เมียเข้าครัวมาได้ไม่นานค่ะสักพักพ่อบ้านก็มาพอดี ลงรถมาพร้อมกับขนมหวานมาฝากเด็กๆ2กล่องไส้กรอกอีสานเขาทำสุกมาแล้วค่ะ พวกเราแค่ย่างให้มันหอมขึ้นแค่นั้นเอง หน้าที่ย่างไส้กรอกอีสานวันนี้เป็นของพี่เมียนะคะ สักพักเขาก็เรียกแม่ไปดูว่าแม่ได้หรือยังมันเริ่มไหม้แล้วนะ แม่ก็บอกให้พี่เมียคีบใส่จานค่ะ จากนั้นแม่ก็หันมาตำส้มตำจานแรกแม่ตำให้ใบหมอนก่อนไม่ใส่พริกนะคะ แต่ใส่น้ำปลาร้าเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากแม่ตำครกที่ไม่เผ็ดให้ใบหม่อนเรียบร้อยแล้วแม่ก็หันมาตำครกปกติค่ะ ครกนี้วันนี้แม่ใส่พริกแห้งไป3เม็ดแล้วก็พริกแดงจินดาอีก3เม็ดพริกแห้งรอบนี้แม่ใช้เม็ดใหญ่ค่ะ ไม่ใช่เม็ดเล็กมันเผ็ดน้อยหน่อย วันนี้แม่ไม่ได้ลวกเส้นใดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเด็กๆกินกับข้าวสวยพ่อบ้านก็เหมือนกันค่ะ ได้ข้าวสวยไปคนละจานกินกับส้มตำพ่อบ้านก็ชมใหญ่เลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วส้มตำอร่อยมาก แต่ละคนชมว่าอร่อยแต่แม่คิดว่าน่าจะหิวกันสุดๆแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกพอควร ต้มจืดตำลึงหมูก้อนเมื่อเช้าก็เหลืออยู่ค่ะ เย็นนี้แม่ก็อุ่นได้1ชามเต็มๆเหมือนกัน ใบหม่อนก็กินต้มจืดกับส้มตำไปค่ะ น้องบอกว่าเข้ากันสุดๆเลยแม่ แม่ก็บอกว่ามันเข้ากันยังไงเธอตักน้ำปลาร้าใส่ต้มจืดเนี่ยนะ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ไม่มีใครยอมวางช้อนกันเลยทีเดียวหมดเกลี้ยงทุกจาน ได้เวลาพักผ่อน